สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเต้นเพลงมนุษย์ป้านะคะ ของพี่เอมวิทวัสนะคะก่อนอื่นคลิปเต้นเพลงนี้นะคะ ก็จะเป็นลิงก์นะคะ อยู่ด้านล่างในคำอธิบายของคลิปนี้นะคะท่าแรกนะคะให้เรายืนกางขาพอประมาณนะคะ แล้วเอามือทั้งสองข้างมาประสานกันไว้ที่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำท่า neck isolation นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะทำไปด้านซ้ายนะคะทำ2จังหวะนั่นเองนะคะทุกคนอีกรอบนึงนะคะ 1 2 โอเคไหมคะถ้าใครที่ทำไม่เป็นพยายามฝึกนะคะ ตึงไหล่ไว้นะคะ พยายามให้คอมันไป หรือจะใช้ไหล่ช่วยก่อนก็ได้นะลองเอาไปฝึกหัดทำเล่นกับเพื่อนบ่อยๆนะคะ ก็จะได้เองนะคะ อันนี้นะ ใครทำไม่ได้ก็ทำเท่าที่ตัวเองทำไหวนะคะ ขออภัยในความผมชี้นะคะ ดูเป็นปังปอนหนึ่งเส้นเลยตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะ 1 2 นั่นเองนะคะ ทีนี้จังหวะ 3 4 ให้เราเอามือขึ้นมาสะบัดสะบัดบนสะบัดล่างเป็นจังหวะ 3 4 ตามด้วยการเดินขาซ้าย ตามด้วยขาขวาแบบนี้นะคะเอามือพร้อมขานะ 3 4 โอเคไหมคะทุกคนอีกรอบนึงนะคะจาก neck isolation 1 2 ตามด้วย 3 4 โอเคไหมคะทีนี้ท่าที่ 5 6 นะคะ ให้เราเอามือนะคะ ข้างซ้ายมาตั้งฉากกับข้างขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนมาหนึ่งรอบเป็น 5 แล้วก็ทิ้งลงจังหวะที่นี้เป็น 6 นะคะหมุนมา 5 6 นั่นเองนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ 5 6 โอเคไหมคะ เหมือนทิ้งอะไรลงสักอย่างหนึ่งเด้อนะ ทีนี้ถ้า 7 8 นะคะ ให้เราเอามือไปจับที่เสื้อของเราแบบจะแบบจริตจะก้านจีบไม้จีบมือตามด้วยเดินซ้ายเดินขวาเป็นจังหวะ 7 8 นั่นเองนะคะทุกคน 7 8 นะคะ ซ้ายขวานะคะอีกหนึ่งรอบจาก neck isolation นะคะทุกคนนะ 1 2 3 นับ 1 2 ตามด้วย 3 4 ตามด้วยเอามือมาตั้งฉาก 5 6 แล้วก็จีบมือ 7 8 เห็นไหมเซตแรกจบไปแล้วนะคะ ทีนี้ขึ้นเซตที่2นะคะทุกคน ให้เราเอามือทั้งสองข้างของเราเนี่ยมากำกำปั้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราตีลงที่หน้าขาของเรานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ก้มแล้วมาตีแบบนี้นะ อันนี้คือในส่วนของมือทำให้ดูว่ามันจะตีลงที่หน้าขา แต่เราจะกระโดดขึ้นไปแบบนี้ฟึบ1 2 เห็นไหมคะอีกรอบหนึ่งนะคะไปเตรียม 1 2 โอเคไหมคะ แล้วก็เอามือขึ้นไปข้างบนแบบนี้เพื่อที่จะรอ support ท่าต่อไปคือท่าที่ 3 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทวน 1 2 อีกรอบ 1 2 3 ไป 1 2 ทีนี้ท่าที่ 3 เนี่ยนะคะ ดูในส่วนของขาก่อนนะคะ ขาขวาของเราให้เปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ บิดขาแล้วก็เอาส้นออกมานะคะ แล้วก็ตามด้วยขาซ้ายแบบนี้นะ ตูดมันจะขึ้นมาเองนะคะ ก็จะเป็นมือเนี่ยตีลงฝั่งที่ขาบิดขึ้นมานั่นเองนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 3 4 โอเคไหมคะ อันนี้ไม่ยากนะท่านี้นะ เดี๋ยวทวนจาก 1 2 มา 3 4 จากตรงที่เรากระโดดนะคะ 1 2 3 ป้ายนับ 1 2 3 4 โอเคไหมคะ ต่อด้วยท่าที่ 5 6 7 8 นะคะ 5 เนี่ยให้เราเอามือมาแตะที่หน้าขานะคะ มือซ้ายแล้วขาขวาเนี่ยเหยียดตรง ทิ้งน้ำหนักไปที่ฝั่งขาซ้ายแบบนี้นะคะ เอนตัวไปเลยนะคะ ตามด้วยการสะบัดบ๊อบวึบเนี่ยสะบัดบ๊อบให้เราดูเซ็กซี่นิดนึงนะคะทุกคนนะ อีกรอบนึงนะคะ 5 6 ตามด้วย 7 8 นี่เห็นไหมเอามือนิ้วชี้ในกระดิกมาฝั่งซ้ายเป็นจังหวะ 7 8 นะคะ เดี๋ยวมาทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะ ป้าย 1 2 3 4 ตามด้วย 5 6 7 8 โอเคไหมคะ ทีนี้ทวนจากเซตที่ 1 มานะคะ ตั้งแต่ neck isolation เลย 1 2 3 ป้ายนับ 1 2 ตามด้วยสะบัดมือ 3 4 หมุน 5 6 ตามด้วย 7 8 กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคไหมคะ ต่อไปเซตที่ 3 เนี่ย อันนี้ง่ายมากเลยนะคะทุกคน จะเป็นลักษณะของการแบบฟรีสไตล์แบบม้วนผมอะไรเงี้ย แบบทำให้ตัวเองดูเชิดๆนิดนึงนะ แบบเชิดใส่คนที่มันมาเสือกเรื่องของเราอะไรเงี้ยนะคะ 1 2 3 4 5 6 และจังหวะที่ 7 นะคะ ให้เราทิ้งอะไรมาสักอย่างหนึ่ง 7 แล้วก็เก็บไป 8 เนี่ย 7 8 โอเคไหมคะทุกคน อันนี้ง่ายๆเลยนะเซตนี้นะ อันนี้ไม่ยากนะคะ ต่อเลยนะคะ ต่อเซตที่ 4 เลยนะคะ ให้เราเอามือขวาขึ้นมาชูนิ้วกลางแบบนี้นะคะทุกคนนะ แล้วก็ชี้ไปทางด้านซ้าย ตรงกลาง แล้วก็ด้านขวาแบบนี้นับจังหวะ 1 2 3 ในส่วนของแขนซ้ายนะคะ ให้เราเก็บไปไว้ด้านหลังแบบนี้อีกรอบ 1 2 3 ทีนี้จังหวะที่ 4 นะคะ ให้เราดูแค่มือขวาก่อนนะ ให้เอามาจิ้มแก้มด้านซ้ายแบบนี้นะคะ นี่คือจังหวะที่ 4 แล้วก็จังหวะที่ 5 เอามาจิ้มแก้มด้านขวา นี่ให้ดูแค่มือขวานะ แต่ว่าจริงๆแล้วในจังหวะที่ 4 ที่เราจิ้มแก้มด้านซ้ายเนี่ยนะคะ จะต้องเอามือซ้ายพร้อมกับชูนิ้วกลางขึ้นมาแบบนี้ด้วย เราชูใส่พวกที่ชอบเสือกเรื่องของเราอยากยุ่งเรื่องของกูมากนักอะไรเงี้ยนะคะทุกคนนะ ก็จะเป็นจังหวะ 1 2 3 จังหวะที่ 4 ขึ้นมาแก้มมือขวาใช่ไหมมือซ้ายขึ้นมาด้วย นี่คือจังหวะที่ 4 นะคะ ทีนี้ จังหวะที่ 4 เสร็จไปจังหวะที่ 5 มือขวาเอามาอีกข้างหนึ่ง5จังหวะที่ 6 เอามือขวาของเรามาแตะที่นิ้วกลางของฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ อันนี้คือจังหวะที่ 6 แล้วก็จังหวะที่ 7 พับลงไป 7 นะคะ แล้วก็จังหวะที่ 8 เป็นท่าที่แบบชอบมากเลย แลบลิ้นค่ะ แบบ แลบลิ้นใส่คนที่แบบชอบเสือกของเรื่องของเราอยากรู้เรื่องของกูจังเลยนะจบท่ามีแค่นี้นะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาทวนตั้งแต่เซตที่ 1 กันอีกรอบนึงนะคะ ตั้งแต่ neck isolation เลยนะคะ
โอเค พร้อมนะคะ 1 2 ตามด้วย 3 4 5 6 7 8 กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 ตามด้วยฟรีสไตล์ 1 2 3 4 5 6 ทิ้ง 7 8 ตามด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 เวทวนอีกหนึ่งรอบแบบไม่ลด speed นะ
ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แร่จบแล้วนะคะ
สำหรับใครที่จะฝึกนะคะ คลิปเต้นเพลงนี้ก็อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะในคำอธิบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ